สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่อง Start Up กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการทดลองทำ butter cake โดยไม่ใส่สาร sp กับใส่สาร sp มาดูกันสิคะว่าทั้งสองแบบนั้นเนื้อ butter cake จะต่างกันอย่างไร แต่ว่ากระซิบนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้กำลังใจช่อง Start Up ของเราด้วย ด้วยการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วิธีการทำ butter cake ใส่สาร sp และไม่ใส่สาร sp นั้น มีขั้นตอนที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะทำ butter cake ใส่สาร sp กันก่อนค่ะ ไปชมเลยค่ะ เราใช้เนยเค็มนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเลย แล้วก็ตามด้วย sp ซึ่งเราจะแปะ sp ไว้ตรงหัวตีนะคะ ตรงหัวตะกร้อตี แล้วก็ตีเนยเข้าไปนะคะ ตีเนยกับ sp ให้เข้ากันก่อน เราจะทยอยใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ 3 ครั้ง เพื่อให้การตีนั้นง่ายขึ้น แล้วตีไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนยจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาว เป็นสีงาๆแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นให้เทไข่เราตีก่อนนะคะ ตีให้แตกแล้วค่อยๆใส่ทีละนิด ใช้สปีด เร็วนิดนึงนะคะ เมื่อตีเสร็จแล้ว เราใช้ของแห้งก็คือจะมีแป้งเค้กนะคะ นมผงนะคะ ผงฟูนะคะ รวมกัน คนให้เข้ากัน แล้วใส่ลงไปในเนยที่เราตีเมื่อกี้เนาะ เมื่อคนเสร็จแล้วให้เราเทนมใส่เข้าไป การเทนมเราจะค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วผสม การทำ butter cake เนี่ยคือมันต้องค่อยๆค่อยๆเท ส่วนผสมเข้าไปเพื่อให้ทุกอย่างรวมกันได้ดี นะคะ เมื่อรวมกันได้ดีแล้ว ให้เราเตรียมถาดรองนะคะ วันนี้เราจะอบแบบรองน้ำ ให้เราใช้ถาดรองนะคะ เทน้ำลงไป นำกระดาษ A4 ประมาณ 3 แผ่น ปูลงไปค่ะ ปูให้กระดาษเนี่ยชุ่มน้ำ อุ้มน้ำเอาไว้ พอชุ่มน้ำได้ที่แล้ว เราจะเอาน้ำที่เหลือที่ส่วนเกินออกมาเอาไปเท นะคะ หลังจากนั้นเราเทใส่พิมพ์ วันนี้เรามาทำให้ดูเนาะ ก็เลยตัดสูตรเหลือแค่ ถ้วยเดียว เมื่อเราเทใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเคาะเอาฟองอากาศออกแล้วใช้ตะเกียบนะคะ คนไล่ฟองอากาศออก แล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเอาอบนะคะ การอบ butter cake นะคะ สูตรนี้นะคะ ให้อบใช้ไฟล่างอย่างเดียวก่อน 140 องศา 25 นาทีนะคะ พออบเสร็จแล้ว 25 นาที ให้เปิดไฟบนล่างอบต่ออีก 20 นาทีนะคะ เมื่อครบ 20 นาทีแล้วให้เราเร่งไฟเลยค่ะ เพื่อ burn หน้า ให้ butter cake เรามีสีน้ำตาลนะคะ burn หน้าจะอยู่ที่ 200 องศานะคะ หรือแล้วแต่เตานะคะ การทำ butter cake เนี่ยก็ต้องรู้ใจเตานิดนึงเหมือนกันนะคะว่าถ้าไฟแรงไปก็จะแตก แต่ว่าถ้าไฟเบาเกินไปเนี่ยข้างในก็จะไม่สุก และตอนนี้เมื่อครบแล้วเราก็ออกมาวางตั้งทิ้งไว้ก่อน และเราจะไปทำ butter cake สูตรที่ไม่ใส่ sp กันค่ะ เริ่มแรกเลยคือเนย และนมอุ่น ขอย้ำว่าเป็นนมอุ่นนะคะ นมไม่ร้อนจัดนะคะ แค่อุ่นธรรมดา เพื่อเราจะละลายเนย ให้ได้เร็วที่สุด เราเอานมใส่เข้าไปในเนยแล้วตีให้เข้ากัน เมื่อคนเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่ไข่แดงลงไป 1 ฟองค่ะ ใส่ไข่แดงลงไปแล้วคนให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อตีไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใส่ของแห้งลงไปนะคะ เป็นแป้ง เป็นนมผง ผงฟู ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน พอคนเสร็จให้พักไว้ก่อน ต่อจากนั้น เรา จะนำไข่ขาวนะคะ มาตีให้ขึ้นฟู เขาเรียกว่าการทำเมอแรง และวิธีการตีเมอแรงนะคะ เราจะ ใช้ speed สูงเลยนะคะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นเป็นฟองหยาบก่อน แล้วหลังจากนั้นใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ จะแบ่งใส่เป็น 3 ครั้ง วิธีการนี้เราจะตีไม่นานนะคะ ให้สังเกตไข่ขาวจะเป็นมันเงา วิธีการเช็คนะคะ ให้เรายกหัวตะกร้อดูนะคะ ไข่มีลักษณะแข็งขึ้นฟูนะคะ พอแล้ว แต่บางคนก็จะบอกว่าให้ ตั้งยอดอ่อนๆนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราเองแล้วเคยทำตั้งยอดอ่อนแล้วมันไม่ฟูอย่างที่ใจคิดเนาะ ก็เลยอยากให้มันแข็ง แต่เพียงแต่ว่าพอเวลาเมอแรงแข็งเนี่ย มันจะ ทำให้เราตอนผสมกับไข่แดงที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ มันจะคนได้เข้ากันช้า เพราะว่าเนื้อมันจะแข็ง นะ แต่จริงๆแล้วมันทำได้ เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่เราจะ ตั้งยอดแข็งมากกว่าเนาะ โอเค อันนี้คือสูตรใครสูตรมัน นะคะ เมื่อเราได้เมอแรงแล้วนะคะ ให้ตักเมอแรงแบ่งเป็น 3 ครั้งเหมือนเดิม ตักทีละน้อยนะคะ แล้วให้ผสมลงไปในชามของไข่แดงเนยเมื่อกี้ แล้วคนค่ะ ไม่ให้เราตีแรงนะคะ อันนี้ต้องเบามือเลย คนแบบเบามือนะคะ ให้ใส่เมอแรงที่เหลือลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้ว เราสามารถเท butter cake ใส่พิมพ์นะคะ และเอาเข้าอบได้เลย ทุกอย่างการอบเหมือนกันทุกอย่างนะคะ และ เสร็จแล้วค่ะ butter cake ใส่สาร sp และไม่ใส่สาร sp นะคะ อันนี้จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า butter cake ต้องแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวก่อนถึงจะนำมารับประทานนะคะ แต่อันนี้คือใจร้อนอยากให้รู้เนื้อ ว่าเนื้อ butter cake ที่ได้ จาก การใส่สารและการไม่ใส่สาร sp มันเป็นอย่างไร เนื้อ butter cake ที่ไม่ได้ใส่สาร sp นะคะ จะมีความฟูนิ่มเบา เนื้อจะมีความร่วนกว่า นะคะ ส่วน butter cake ที่ใส่สาร sp นั้นจะแน่นนุ่มมีความยืดหยุ่นในตัวเองสูง อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปแช่ตู้เย็นนะคะ 1 คืนแล้วมาดูกันนะคะว่าเนื้อ butter cake ทั้ง2แบบนี้จะต่างกันอย่างไร อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ เห็นกันชัดๆเลยค่ะว่าเนื้อ butter cake ที่ไม่ได้ใส่สาร sp กับใส่สาร sp นั้นแทบไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไอตัวที่ไม่ได้ใส่สาร sp เนี่ยเนื้อจะมี ความฟูกว่า นิดหน่อย ลักษณะของเนื้อเค้กนะคะ จะมีความยืดหยุ่น ใกล้เคียงกัน งั้นสรุปเลยนะคะว่าการใส่สาร sp และไม่ได้ใส่สาร sp นั้นจะทำให้เนื้อ butter cake นั้นต่างกันนิดหน่อย เป็นเรื่องของความฟูและแน่น ความยืดหยุ่นหรือว่า ความแน่นของความเป็น butter cake ยังคงอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นการไม่ใส่สาร sp ไม่ได้ทำให้ butter cake เปลี่ยนไป ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะออกไปซื้อ sp ทำไปเลยค่ะ มันเป็น butter cake ให้และอร่อยด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่สาร sp เลยด้วยซ้ำ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีวิธีทำให้เนื้อ butter cake เนี่ยฟู เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อสรุปกันไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วการทดลองครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ต้องติดตามชมกันค่ะ บอกใบ้ให้นิดนึงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลตบอล มันมีความน่าสงสัยอยู่นะคะ ยังไงก็ติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ